สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Chicken Valley ครับวันนี้นะครับผมไม่ได้มาสุ่มกิจกรรมไม่ได้มาเล่นกิจกรรมอะไรนะครับแต่ว่าผมจะมาอัปเดตกิจกรรมที่กำลังจะเข้ามาครับ โดยก่อนที่จะไปพูดถึงกิจกรรมนะครับวันนี้ผมจะมาแวะกับภารกิจไบรท์ตะลุยโลกวิญญาณกันสักนิดนึงนะครับตอนนี้ไบรท์ตะลุยโลกวิญญาณของผมนะครับก็อยู่ที่เลเวล 16 แล้วนะครับแล้วผมก็ได้ skin ของ Lindis มาแล้วนะครับเป็น skin ที่ ROV collab กับอนิเมะเรื่อง Bleach นะครับทำ skin Lindis ขึ้นมาเป็น skin แจกฟรีนะครับส่วน skin อื่นๆทั้ง 4 skin ก็มีมูลค่านะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันนะฮะซึ่ง skin นี้นะครับก็ยังเป็นร่างเดิมของ Lindis อยู่นะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากครับเพียงแค่นำมาใส่ชุดเป็นชุดญี่ปุ่นสีดำนะครับเดี๋ยวเราลองไปทดลองดูนะครับว่าเวลา Lindis อยู่ใน map ในเกมเนี่ยประมาณไหนนะครับอันนี้เรามาอยู่ในโหมดทดลองแล้วนะฮะก็ประมาณนี้นะครับถึงแม้ว่า skin ของ Lindis ในเวอร์ชันนี้นะครับจะไม่มีเอฟเฟกต์ skill ไม่มีเอฟเฟกต์เสียงนะครับแต่ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยนะครับอนิเมะเรื่อง Bleach เนี่ยจะคล้ายๆกันแทบทุกตัวเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skin ของ Lindis นะต่อมาเราจะมาพูดถึงลอตเตอรี่นะครับที่เป็นลอตเตอรี่ skin อวกาศต่างๆเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นกิจกรรมนี้นะครับเพราะผมมาดู rate การแลกแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่า rate การแลกของ skin ต่างๆที่เอามาในกิจกรรมนี้นะครับอย่างเช่น Butterfly นะครับเป็น skin ระดับ Legend นะครับใช้หินแห่งดวงดาวถึง55อันเลยนะซีเนียลก็75นะครับแล้วก็สูงสุดนะครับถึง120อันนะครับสำหรับ skin ที่มัน rare นะครับซึ่งเป็นจำนวนที่ค่อนข้างมากเลยนะครับที่เราจะต้องเก็บ หินแห่งดวงดาวนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าเปอร์เซ็นต์การออกของหินแห่งดวงดาวเนี่ยมันมีมากที่สุดอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันก็มีสูงสุดแค่15ชิ้นเท่านั้นนะครับแล้วการได้หินดวงดาวในการสุ่ม1ครั้งได้15ชิ้นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เป็นไปได้ค่อนข้างที่จะยากนะครับส่วน skin อื่นๆไม่ต้องไปพูดถึงนะครับขนกันมาหมดอวกาศเลยนะครับแล้วก็ยังมีคนสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงเล่นกิจกรรมแล้วไม่เหมากิจกรรมไม่เหมากระดานเพื่อที่จะได้ skin มานะครับผมก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าการเล่นกิจกรรมของช่อง Chicken Whaler เนี่ยเราจะมีงบประมาณตั้งไว้นะครับคือเราจะเป็นการเล่นกิจกรรมแบบคนทั่วไปที่มีงบประมาณที่จำกัดอยู่นะครับก็คงจะไม่สามารถที่จะทุ่มกับกิจกรรมบางกิจกรรมได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งผมก็จะเล่นกิจกรรมให้ทุกคนรู้ว่าถ้าเรามีงบแค่นี้การที่เราเล่นกิจกรรมนี้แล้วเราจะได้ skin เนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนก็ตามงบประมาณที่เรามีนะครับผมจึงไม่สามารถที่จะไปเหมา skin หรือว่าเหมากระดานอะไรได้นะครับต่อมาเราก็จะมาอัปเดตถึงกิจกรรมกันนะครับอย่างเช่นอย่างแรกนะครับที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือวงแหวนเวท Esteem นะครับมีเวลาของกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับก็เป็น skin ระดับ Esteem ซึ่งไม่รู้ว่าจะขน skin ระดับ Esteem มากี่ skin นะครับเริ่มต้นที่ 1 ครั้ง 60 คูปองนะครับเปอร์เซ็นต์การออกของ skin ถาวรก็คือ 0.50% นะฮะส่วนเหรียญ skin Esteem เพื่อใช้สะสมในการแลก skin ในวงแหวนเวทครั้งนี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์การออกมากกว่าเกลือนะครับนั่นก็คือ 9.50% นะ อันนี้คือวงแหวนเวทเอสตีมที่จะมาในวันที่ 10 พฤษภานะครับ ต่อมาเราก็จะมาพูดถึงเป็นกิจกรรมที่เข้ามาวันที่ 10 พฤษภาเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมร้านค้าพเนจรนะฮะ ซึ่งเป็นร้านค้าพเนจรใน rate ที่ประหยัดนะครับ นั่นก็คือการสุ่มครั้งแรกเนี่ย1คูปอง แล้วก็ 9 คูปองอีก 9 ครั้งนะครับ ส่วนครั้งที่ 10 ก็เป็น 18 คูปองนะครับ แล้วก็สุ่มครั้งสุดท้าย 330 คูปองนะครับ ก็ยังไม่ทราบนะครับว่าจะมี skin อะไรเข้ามาในกิจกรรมของร้านค้าพเนจรบ้างนะครับ แต่ว่าร้านค้าพเนจรครั้งนี้นะครับจะอยู่ถึงแค่วันที่ 15 พฤษภาเท่านั้นนะ และสุดท้ายนะครับในวันนี้นะครับตรงหน้าร้านค้าก็มีกล่องตรา skin มา 2 แบบนะครับ เป็นตรา skin มาแรงแซงโค้งนะฮะ ซึ่ง 2 กล่องเนี่ยอยู่ที่กล่องละ 149 คูปองเท่านั้น โดยกล่องแรกนะครับประกอบไปด้วย skin ของทิวเลน มูราด ทาร่า แล้วก็วีโร่นะครับ ส่วนอีกกล่องหนึ่งนะครับประกอบไปด้วยฉี แอนเนต โจ๊กเกอร์ แล้วก็สกัตนะครับ ซึ่งกล่องนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าใครไม่มีโจ๊กเกอร์เนี่ยต้องจัดในกล่องนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่คุ้มที่สุดเลยนะฮะ ต่อมาก็ยังมีกล่องจากราศีนะครับ ซึ่งเป็นกล่องละ 99 คูปองเท่านั้น ประกอบไปด้วย skin ของแอสทริดนะครับ skin ของเอนโซแล้วก็ skin ของเวเรสนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตกิจกรรมในเดือนพฤษภาคมรอบที่ 2 นะครับ รวมถึงสินค้าต่างๆในหน้าร้านค้าที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งนะครับเพื่อได้รับการแจ้งเตือนเวลามีกิจกรรมใหม่ๆ ผมจะได้มาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูแบบนี้กันครับ แล้วเจอกันใหม่กิจกรรมหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
It down.